มาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากันต่อนะครับ เป็นโมเมนต์น่ารักอีกหนึ่งโมเมนต์เลยกับศิลปินดาราชาวไทยนั่นก็คือพี่น้ำตาลทิพนารีนะครับ น้ำตาลจาก GMM Grammy นั่นเอง อย่างที่เรารู้ๆกันว่าพี่น้ำตาลนั้นเขาก็ใช้หูฟังของ Bose ก่อนหน้านั้นมีแฟนคลับถามเอาไว้ว่า เฮ้ยพี่น้ำตาลหูฟังสวยจังเลย พี่เขาก็บอกว่าหูฟังของ Bose เลยนะนี่ สวยเก๋เท่ด้วย แต่ว่าจริงๆแล้วอยากได้เวอร์ชั่นที่เป็นของพี่ลิซ่า แต่ว่ามันไม่มีขายในประเทศไทย ตอนนั้นเวอร์ชัน Bose X กับ Lisa มีขายแค่ในอเมริกา พี่น้ำตาลเขาก็เลยไปซื้ออันที่เป็นเวอร์ชันธรรมดามาก่อน ล่าสุดนี้ What's in my bag ของ Vogue Thailand น้ำตาลเขาก็ได้เอามาโชว์แล้วนะครับทุกคน Bose X Lisa สีดำรูปดาวสีเงิน สวยเท่อยู่ในมือพี่น้ำตาลเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้อัปเกรดจาก Bose ธรรมดากลายมาเป็น Bose X Lisa ตามที่พี่น้ำตาลนั้นเขาอยากได้มานานแล้ว แล้วคนเท่อยู่กับหูฟังที่มันเท่ๆ โอ้โห เท่กันเข้าไปใหญ่ ก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักของด้อมพี่น้ำตาลเขาที่มีทั้งแฟนคลับที่เป็นลิลลี่ด้วยเป็นแฟนคลับพี่น้ำตาลด้วยเขาก็ออกมาแชร์ว่านี่ไงอีกหนึ่งคนที่คอย support สนับสนุนลิซ่าในทั้งผลงานเพลงแล้วก็ของที่ลิซ่านั้นมีการ collab เอาไว้ล่าสุดนี่ก็คือหูฟัง Bose X Lisa โมเมนต์น่ารักของพี่น้ำตาลจบไปแล้วมาพูดกันอีกหนึ่งโมเมนต์เป็นความปังแล้วก็ความเลิศนั่นก็คือชุดวันที่ 3 ของลิซ่าที่คอนเสิร์ต Deadline World Tour ประเทศไทยนะครับ ชุดจากแบรนด์ Unkuniya ล่าสุดนี้ทางแบรนด์เขาได้มีการมาอัปเดตใน thread เกี่ยวข้องกับ detail ต่างๆของชุดเขาบอกว่าชุดเนี้ยเป็นชุดราตรีที่รังสรรค์ขึ้นมาร่วมมือกับคุณแนนนิส ประดับประดาไปด้วยความประณีต การใช้คริสตัลจาก Swarovski มากกว่า 200,000 ชิ้น แต่รายละเอียดนั้นสะท้อนถึงฝีมืออันประณีตของช่างฝีมือที่เป็นผู้เชี่ยวชาญจาก Unkuniya Thailand เป็นอีกหนึ่งชุดที่เอามาปิดท้ายโชว์วันที่ 3 ได้แบบโคตรเลิศเลยชุดสีขาว ประดับไปด้วยคริสตัล Swarovski แล้วก็ด้านหลังนั้นเป็นลายธงชาติไทย ระยิบระยับเล่นกับแสงทั้งคืนเลย แล้วชุดนี้คนไทยบอกว่าเก๋มากๆ ปิดท้ายได้สวยงามที่สุดหันหลังปุ๊บเห็นธงชาติประเทศไทย โปรโมทความเป็นไทยไปอีก ทั้ง 3 ชุดไม่ว่าจะเป็นวันแรกวันที่ 2 วันที่ 3 คือกินกันไม่ลงของจริง สวยงามในลักษณะสไตล์เฉพาะของแต่ละคนกันไป แต่ว่าชุดที่ 3 นี้แหละที่มันเปล่งประกายด้วยคริสตัลต่างๆ มันทำให้ลิซ่านั้นดู shine ขึ้นตอนที่ขึ้นโชว์แบบโดนแสงโดนเลเซอร์มากระทบร่างกาย ใครชอบชุดนี้กันบ้างมาคอมเมนต์มาหน่อยกันได้นะครับ ทางแบรนด์ Unkuniya นั้นเขาก็มาลง detail ลงรายละเอียด เอาไว้ใน thread Official ของ Unkuniya Thailand เรียบร้อยแล้วใครที่ชอบงานปักเลื่อมงานตาแตกเข้าไปดูแล้วคุณจะชื่นใจมากเลยกับชุดนี้ของลิซ่าในวันที่ 3 ของคอนเสิร์ต Deadline ที่ประเทศไทย คลิปนี้อัปเดตสั้นๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ